สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' เป็น mod ยิเฮ้ย เป็น mod เป็น mod ที่ชื่อว่าอะไรนะ อะไร Huggy Buggy นะ ผมขอย้ำบูหุย Huggy Buggy นั่นเองนะครับผม mod ตัวนี้ปรับปุ่มได้นั่นเองนะครับผม เช่นเดียวกัน มาตรงสุดเลย โอเค นี่เรื่องอันที่สองนะครับผมนี่ปรับปุ่มได้นะครับผม โอเค ปรับปุ่มได้นั่นเองนะครับผม โอเค เอาละพอดี พอดีเดี๋ยวพอดีเครื่องผมเป็นมาตราส่วนเป็น สิบแปดต่อเก้า เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อให้เป็น สิบหกต่อเก้า นั่นเองนะครับผม โอเค กดที่ปิดเพย์อ่ะ โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ มีห้าอัน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ มีห้าอัน มีห้า มีหลากหลาย มีห้าอันนั่นเองนะครับผม มีห้าเพลง ก็คือเดี๋ยวผมจะทำคลิป คลิปแบบทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย โอเค อันนี้ผมขอเพลงเดียวก่อนนั่นเองนะครับผม คลิปหน้าเอาเพลงที่สองกัน อันนี้พิมพ์ชื่อว่า พิมพ์ชื่อคลิป ผมจะพิมพ์ชื่อคลิปว่า อี พี หนึ่ง นั่นเองนะครับผม โอเค เอาเอาใหม่โอเค รอมาดิ วันก็ หูโห อ่าเค โอเคเหลือเหลือสามสิบสี่เหลือสามสิบสองวิแล้วจะจบเพลงแล้ว อีกนิดเดียวนะผม ท่านผู้ชม โอเคใกล้อีกแล้ว เหลืออ่าโอเคอ่าเหลือโอเค โอเคเหลือสิบห้าวิแล้ว ยาวเกินเคจบหนึ่งสองสามจบ โอเค ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ นะครับผมวันนี้ผมจะหา mod มามาเรื่อยๆนี่ เกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็เอาไปเล่นได้เลยนะครับผม